การทำงานของเราอะค่ะ เป้าหมายองค์กรกับเป้าหมายของเราเนี่ยมันควรไปในทิศทางเดียวกันเสมอไหมคะ มีหลายๆคนไม่รู้นะว่าเป้าหมายองค์กรคืออะไร
ใช่ใช่หลายครั้งนะที่เราเราเคยได้ยินไหมพี่เกดที่ว่าแบบอะไรอะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเราด้วยหรอ
ลูกน้องอย่าหมด passion ในการทำงาน เขาจะมาในสภาพที่แบบ
โอเค
วันจันทร์อีกแล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะ เราจะช่วยเขายังไงให้เขาแบบมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตหรือว่ามีเป้าหมายในการทำงานเนี่ยค่ะ องค์กรหลายๆองค์กรอ่ะมักจะพูดว่าฉันอ่ะมีแค่เป้าหมายองค์กรก็พอแล้ว ฉันไม่เห็นต้องสอนให้พนักงานอ่ะมีเป้าหมายของตัวเองเลยแล้วก็กลัวว่าถ้าพนักงานมีเป้าหมายตัวเองพนักงานจะลาออกค่ะ
อืม อ่าถ้าคนจะลาออกมันก็ออกเนาะ ก็ลาออกอยู่ดีเนาะแต่การที่ทำให้เขามีเป้าหมายที่ชัดขึ้นน่ะนึกว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราในฐานะองค์กรเนี่ยสามารถ retain คนที่มีประสิทธิภาพจริงๆมีความต้องการจะทำงานเพื่อให้
อืม
ตัวเองเติบโตด้วยและองค์กรเติบโตได้ด้วยเนี่ยจริงๆนึกว่าตรงนั้นมากกว่า
อืม สวัสดีค่ะพี่นุ้ย
สวัสดีค่ะพี่เกด
ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันกับพี่นุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่นุ้ยผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เรื่องของการ coaching นะคะ แล้วก็เป็น Certified Coach นะคะ ที่มีประสบการณ์มากกว่า สองพัน ชั่วโมงนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกับพี่นุ้ยในหัวข้อที่ว่าเป้าหมายองค์กรนะคะ และเป้าหมายของเราอันไหนสำคัญกว่ากันค่ะ คืออย่างนี้ค่ะพี่นุ้ยเรื่องมันก็มีอยู่ว่า <laughs> มีคนทางบ้านถามมาเยอะค่ะว่าเอ๊ะพอเราพูดถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายเนี่ย
อือฮึ
คนส่วนใหญ่อาจจะรู้สึกว่าการตั้งเป้าหมายมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลหรือเปล่า แต่ว่าแน่นอนว่าการทำงานในองค์กรก็มีเป้าหมายเช่นเดียวกันอ่าทีนี้ค่ะอยากจะถามพี่นุ้ยก่อนว่าพี่นุ้ยมองว่าการทำงานของเราอะค่ะ
อืม
เป้าหมายองค์กรกับเป้าหมายของเราเนี่ยมันควรไปในทิศทางเดียวกันเสมอไหมคะ
การตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องสำคัญก่อน การตั้งเป้าหมายก่อนเนาะนุ้ยตอบอย่างนี้ละกันว่าถ้าเรามีเป้าหมายของเราชัด
อืม ค่ะ
อ่าเราจะมีทิศทางก่อน
อืม
ทีนี้มันจะไปในทิศทางเดียวกับองค์กรไหม อันนั้นก็เป็นความท้าทายขององค์กรด้วย
ค่ะ
ว่าองค์กรเองก็ต้องมีเป้าหมายเหมือนกัน
อืม
นะคะชื่อที่ส่วนส่วนใหญ่แล้วนุ้ยจะนุ้ยจะใช้คำนี้ดีกว่าว่าเราถ้าเป้าหมายเรามันอาจจะเป็น passion เนาะ
อืม
ที่เราอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เนาะแต่เป้าหมายขององค์กรมันอาจจะเป็น purpose ซึ่งมันใหญ่ขึ้นใหญ่กว่า
อืม
แล้วถ้าเราสามารถจะเอาเชื่อมโยงกันได้ เดี๋ยวมาคุยกันว่าวิธีไหน
อ่า
ดีไหมคะ
โอเคค่ะพี่นุ้ยมองว่าถ้ามันไปด้วยกันได้มันน่าจะดีถูกไหมคะถ้าในมุม
แน่นอนเลยแน่นอนที่สุดค่ะ
อ่าทีนี้เกดถามนิดนึงค่ะสมมุติค่ะบางคนที่ตอนนี้เขาทำงานอยู่ในในทุกๆวันอ่ะเขารู้สึกว่าตัวเขาอ่ะเป้าหมายเขาอ่ะมันไม่ มันไม่เชื่อมโยงกับองค์กรเลยอย่างเงี้ยมันอาจจะรู้สึกหมดไฟรู้สึกไม่ happy อย่างเงี้ยค่ะพี่นุ้ยอยากจะแนะนำยังไงเบื้องต้นก่อนดีคะ
เออนุ้ยเองเป็นคนหนึ่งเนาะที่เคยรู้สึกแบบหมดไฟเนาะเพราะอาจจะไม่ใช่ว่าเราไม่มีเป้าหมายเนาะแต่เป้าหมายมันอาจจะไม่ชัดเจนว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร
อืม อืม
มากกว่า
อืม
เราก็ใช้ชีวิตทุกวันเนาะทำงานเลี้ยงชีพไป มันก็เป็นเป้าหมายว่าเออทำงานให้สำเร็จทำงานให้ได้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
อืม
แต่จริงๆแล้วลึกๆเราต้องตอบเราว่าสิ่งนี้มันเป็นประโยชน์กับเรายังไงก่อน
อื
มันถึงจะเป็นเป้าหมายในชีวิตได้เนาะเพราะว่าชีวิตของแต่ละคนเราต้องการไม่เหมือนกัน
ม อ่า
เรามาทำงานเนี่ยเรามาเพื่อที่จะเลี้ยงชีพเราได้เนาะแต่ในขณะเดียวกันเรามีเป้าหมายชีวิตที่ไม่เหมือนกัน
อืม อ่า
นึกว่า จุดแรกเลยเราต้องเข้าใจตัวเราเองก่อนว่าเรามีเป้าหมายชีวิตอะไร แล้วมันถึงจะซอยย่อยออกมาว่าเป้าหมายแต่ละเป้าหมายที่ทำคืออะไร
อืม
เช่น มิติของเรื่องของชีวิต มิติในเรื่องของงาน แล้วมิติในเรื่องของงานเนี่ย
อืม
ถึงจะเอามาผนวกหรือเอามาเชื่อมโยงกับเป้าหมายขององค์กร
อืม อ่าค่ะอย่างนี้ค่ะพี่นุ้ยอันนี้เกดถามแทนชาวเน็ตนะสมมติเกดมีเป้าหมายในการทำงานเป็นเงินอย่างเงี้ยพอไหมพี่นุ้ย
พอพอพอเงินก็เงินก็
อืม
drive เหมือนกันแต่ต้องถามต่อไปว่าเอาเงินไปทำอะไร
อืม อ่า
อันนั้นสำคัญกว่าพี่เกด
อืมยังไงอะคะสมมติว่าเกดบอกว่าเฮ้ยก็เกดอยากได้เงินอะเกดทำงานได้เงินเราก็จบแล้วอย่างเงี้ยเออ
อืม เงินนั้นมีความหมายอะไรอ่ะเอาไปเลี้ยงชีพเราเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงครอบครัว
อืม อืม
หรือว่าไปต่อยอดอย่างอื่นให้สมมติถ้าเรามีมีเงินเราจะแบ่งเวลาไปท่องเที่ยว
อืม
เห็นโลกกว้าง
อืม
อ่าต้องดูเพราะมันจะมันจะนำไปสู่เป้าหมายชีวิตว่าอ๋อจริงๆแล้วเราเกิดมาจริงๆแล้วนอกเหนือจากการเลี้ยงชีพได้ดูแลตัวเองได้รับผิดชอบตัวเองได้แล้วมันมันมีอะไรที่การเกิดมาครั้งนี้เราอยากทำ
อ่ามันเหมือนว่ามันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าตัวเลขที่เราต้องการจากตัวเงินถูกไหมคะแต่ว่าลึกๆตรงนั้นมันมีอะไรบางอย่างที่มันอาจจะขับเคลื่อนเราได้และเห็นความหมายที่แท้จริงในการใช้ชีวิตอย่างนี้ไหมพี่นุ้ย
ถูกถูกเงินเงินทุกคนต้องอยากได้อยู่แล้วเนาะ
อืม
มันถ้าถามนุ้ยว่าคิดว่าเงินเหมือนพาหนะค่ะที่จะพาเราไปหาอะไรบางอย่าง
อืม อ่าน่าสนใจค่ะแล้วถ้าเป็นสำหรับเป้าหมายองค์กรล่ะคะปกติแล้วองค์กรเขาจะมีเป้าหมายยังไงบ้างแล้วเราในฐานะที่สมมติเราเข้ามาทำงานนะคะเราจำเป็นต้องรู้เป้าหมายองค์กรไหมคะพี่นุ้ย
อืม พี่นุ้ยคิดว่าจำเป็นมากๆ
อืม
เพราะว่าถ้าเรารู้เป้าหมายองค์กรแล้วเราสามารถเชื่อมโยงเป้าหมายเรากับองค์กรได้เนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเราด้วยเนาะเพราะว่าทุกวันของการทำงานมันคือมีความสนุก
อืม
มีความตั้งใจแล้วก็มีหมุดหมายที่มันสอดคล้องกับองค์กร แต่ทีนี้การที่องค์กรจะมีเป้าหมายไหมแบบไหนอันนั้นต้องมาดูอยู่ที่นโยบายของขององค์กรเหมือนกันเนาะบางองค์กรอาจจะอาจจะทำเพื่อที่จะให้องค์กรเติบโตบางองค์กรอาจจะทำเพื่อให้องค์กรยั่งยืน
อืม อืม อืม
บางองค์กรอาจจะทำเพื่อทำอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอันนี้ต้องต้องดูแล้วแต่องค์กรค่ะ
อ่าทีนี้ค่ะจากประสบการณ์เกตว่าพอเราเข้าไปอบรมในหลายๆองค์กรเนี่ยเราก็พบว่ามีหลายๆคนไม่รู้นะว่าเป้าหมายองค์กรคืออะไร
ใช่ใช่ใช่พี่เอกก็รู้สึกใช่ไหม
เออ ใช่แบบ
มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีมีแบบหลายคนมาบอกว่าเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าองค์กรมีเป้าหมายอะไรอันนี้มันเป็นหน้าที่ใครอะคะพี่หนุ่ย
ถามว่าหน้าที่ใครนุ้ยคิดว่าเป็นหน้าที่เป็นหนึ่งในหน้าที่ขององค์กรเนาะที่จะต้องสื่อสารก่อน
อืม อืม
สื่อสารซึ่งซึ่งตรงนี้มันก็มันก็อาจจะเป็นเป็นเรื่องที่อาจจะต้องมีความละเอียดขึ้นลงไปอีกเนาะว่าจริงๆแล้วจะสื่อสารแบบไหนให้ให้เข้าใจบางทีไม่ใช่ว่าองค์กรไม่สื่อสารองค์กรองค์กรอาจจะสื่อสารแต่สื่อสารไม่ถูกต้องหรือเปล่า
อืม อืม ยังไงอะคะ ขยายตรงนี้นิดนึง
เช่นมันอาจจะเป็นการสื่อสารไปในมุมมองขององค์กรแบบอย่างเดียวว่าฉันมีเป้าหมายอย่างนี้แต่ไม่ได้บอกว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นประโยชน์ยังไงกับกับพนักงานด้วยอันนี้มากกว่าที่นุ้ยคิดว่าว่ามันอาจจะเป็นเนาะเพราะนุ้ยคิดว่าทุกองค์กรมีเป้าหมายแหละ
อืม อืม อา อืม
เนาะพี่เกดเนาะแต่เพียงแต่ว่าเวลาเราฟังเราจะเลือกฟัง
อืม อืม
ในสิ่งที่มันเชื่อมโยงกับเราเนาะ
อาค่ะ สมมุตินะคะ เกดทำงานในฐานะพนักงานเนาะ หัวหน้าเกดไม่เคยบอกเลยอะว่าเป้าหมายของเราของทีมเราเนาะหรือองค์กรเราคืออะไร แล้วก็มาสั่งงานอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย พี่นุ้ยเกดจะคุยกับเขายังไงดี วันนี้เกดไม่รู้เลยว่าเป้าหมายองค์กรคืออะไร แต่พี่เมื่อกี้พี่นุ้ยบอกว่าถ้าเราเป็นพนักงานเราควรรู้อย่างเงี้ย เราจะไปแบบไปคุยกับหัวหน้าเรายังไงดีอะคะ
นึกว่าอาจจะแบบไม่ต้องซีเรียสของการคุยก็ได้เนาะมันอาจจะเป็นการประชุมหรือเป็นการอะไรแล้วเราก็เราก็อาจจะสอดแทรกเข้าไปว่าเออจริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องถึงองค์กรก็ได้นะแผนกเราเนี่ย
อืม อืม อืม
ในฐานะเป็นหัวหน้าเนี่ยเออมันมีมันมีมันมีเป้าหมายอะไรหรอแล้วตัวฉันในฐานะพนักงานหรือเพื่อนๆเพียเนี่ยมีมีเป้าหมายอะไรแล้วเราก็สอดคล้องไหมกับกับเป้าหมายองค์กร
อืม
เนาะเพราะเป้าหมายแผนกก่อนแล้วค่อยไปองค์กร
อ่า
หรือว่ามันอาจจะง่ายขึ้นสำหรับพนักงานเพราะบางทีให้ไปไปเชื่อมโยงกับเป้าหมายองค์กรมันอาจจะใหญ่ไปไหมอะพี่เกดบางทีเราเองเราเป็นพนักงานเนาะเราก็แบบเอ๊ะมันเราจะต้องรู้รู้ขนาดนั้นหรออาจจะเป็นเล็กๆในกลุ่มเพื่อที่จะนำพาสมมติถ้าเป็นในมุมของนุ้ยก็นำพาแผนกหรือเรือเล็กๆเนี่ยให้มันให้มันร่องไปได้ใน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 ทะเลเนาะที่มีคลื่นลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อ่าโอเคค่ะ พี่นุ้ยกำลังจะบอกว่าถ้าเราเป็นพนักงานตัวเล็กๆแบบสายปฏิบัติการอ่ะเราอาจจะยังไม่สามารถมองเห็นถึงภาพใหญ่ได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยเราต้องรู้เป้าหมายทีมถูกไหมคะ โดยที่เราต้องคุยกับหัวหน้างาน
ถูกค่ะ ถูก
แต่ทีนี้สมมุตินะ อันนี้ขยับตำแหน่งแล้วเป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็นเอ่อ middle management ละพี่นุ้ยคิดว่าคนกลุ่มเนี้ยจำเป็นไหมที่จะต้องรู้เป้าหมายองค์กร รู้เป้าหมายตัวเองและเอามาสื่อสารกับทีมได้
จำเป็นมากๆค่ะพี่เกดเพราะอะไรเพราะนุ้ยนุ้ยคิดว่าคนที่เป็น
อืม อืม
middle management เนี่ยเป็นคีย์สำคัญ
อืม
ที่จะนำพาองค์กรนะคะเพราะคนพวกนี้ต้องเติบโตหนึ่งต้องเติบโต
ค่ะ
สองต้องมีพลัง
อืม
ถูกไหมไม่งั้นมันจะพาองค์กรไปไม่ได้และในที่สุดแล้วคนที่เป็น
อืม
top management จริงๆแล้วคือเขาก็มีเวลาเกษียณเนาะ
อืม
ฉะนั้นจะทำยังไงที่จะ groom middle management กลุ่มนี้
อืม
ให้เขาสามารถที่จะแบบเหมือนฉายแสงได้ฉะนั้นการที่เขาจะฉายแสงได้เขาต้องมั่นใจว่าเขาจริงๆแล้วเขาทำไปเพื่ออะไรก่อนแล้ว
อืม อืม
องค์กรต้องการอะไรจากเขาและองค์กรเห็น value เห็นคุณค่าเขาแบบไหน
อื
มันถึงจะเป็นพลังที่ขับเคลื่อนเขาเพราะว่าอย่าลืมว่า
ม
middle management นะคะพี่เกดมันเหมือนมันเหมือนแซนด์วิชเนาะ
อืม อืม
น้องๆก็ยังยังงงๆอยู่ก็ต้องนำพาในขณะเดียวกันก็ต้อง manage เจ้านายให้ได้ตามเป้าหมายที่ต้องการด้วย
อ่ แล้วเราจะ manage เจ้านายเรายังไงดีล่ะคะพี่นุ้ยเออ
โอเคโอเคครับ อันเนี้ยนะเป็นคนสิ่งที่คนถามเยอะมากๆเลยบอกว่าวิธีการ manage เจ้านายเราทำยังไงได้บ้างมันอาจจะเป็นการที่เราอาจจะถอยหนึ่งก้าว
อืม
แล้วก็ลุกหนึ่งก้าวแต่สำคัญที่สุดเลยเราสองคนต้องเห็นเหมือนกันว่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เป้าหมายเราสองคน
อืม
แต่ไปสู่เป้าหมายขององค์กรด้วย อันนั้นคือสิ่งที่นุ้ยคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝน
อืม อืมเกดว่าบางทีถ้าเราสามารถมองไปที่เป้าหมายภาพรวมได้อะค่ะเราจะลดอคติในใจเราบางอย่างเนาะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วมันสามารถทำให้เราทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นรวมไปถึงเราจะสามารถทำให้ภาพรวมหรือว่าเอ่อเป้าหมายองค์กรอะมันขับเคลื่อนไปได้แล้วสุดท้ายอะมันก็จะตอบ value เราบางอย่างอยู่ดีนะ
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
นุ้ยหลายครั้งนะที่เราเราเคยได้ยินไหมพี่เกดที่ว่าแบบอะไรอะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเราด้วยหรอ
อืม
ทำไมเราต้องทำมันเกี่ยวกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นมันอาจจะเป็นมุมมองของของแต่ละบุคคลเนาะซึ่งถามว่าในความเป็นจริงถูกไหมก็ถูกเนาะบางทีบางงานก็ไม่เกี่ยวกับเราแต่ถ้าเราขยับสักนิดอย่างที่พี่เกดบอกว่ามองเป้าหมายอคติมันน้อยลงเนาะมันอาจจะเป็นเขาเรียกเอมพัตตีมากขึ้นนะมันอาจจะเป็นมองอะไรที่ภาพมันใหญ่กว่าตัวเราอะ
ค่ะ อืม อืม อืม
แล้วเมื่อไหร่ที่เราได้ทำอย่างนั้นอะคุณค่ามันก็เพิ่มขึ้นเองอะ
อันเนี้ยเรากำลังพูดถึงเรื่องของการมีเป้าหมายขององค์กรใช่ไหมคะแล้วก็อยากให้พนักงานแต่ละคนมีเป้าหมายเพื่อจะให้มันสอดคล้องไปด้วยกันได้ทีนี้ค่ะสมมุติวันนี้เกดเป็นหัวหน้างานพี่นุ้ยแล้วเกดพบว่าลูกน้องเกดหมด passion ในการทำงานเขารู้สึกว่าเขามาทำงานแบบทุกเช้าวันจันทร์เขาจะมาในสภาพที่แบบ
โอเค
วันจันทร์อีกแล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะเราจะช่วยเขายังไงให้เขาแบบมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตหรือว่ามีเป้าหมายในการทำงานเนี่ยค่ะ
นึกว่าสิ่งแวดล้อมก็เป็นส่วนหนึ่งนะพี่เกดเนาะสิ่งแวดล้อมก็ต้องต้องต้องสนับสนุนให้เขาได้ได้เรียนรู้และเติบโตตรงนั้นเป็น keyword มากกว่านะว่าว่าจริงๆแล้วเออ
อืม อืม
เอ่อเจ้านายเองเนี่ยมองเห็นแล้วก็พยายามที่จะผลักดันให้เขาได้เติบโตในในมุมในมุมหนึ่งหรือเปล่า
อืม
นะพอถ้าสมมุติว่าเจ้านายมองเห็นแล้วสามารถที่จะ หยิบยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้เนี่ย
อืม
นึกว่าอันนั้นเองก็เป็นการช่วยสร้างเป้าหมายให้ลูกน้องเหมือนกัน
อืมยังไงอะคะพี่นุ้ยขยายเป็นสถานการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่า เช่นเช่นนุ้ยมีเข้าไป coaching เนาะ coaching ในองค์กรหนึ่งอะค่ะคือเจ้านายเองก็ก็ก็มีก็ struggle เนาะก็แบบเหมือนเหมือนแบบเออไม่รู้จะทำยังไงกับทีมที่ที่ไม่มีเป้าหมายด้วยเหตุผลที่ว่าเออองค์กรได้ปรับเปลี่ยน restructuring
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความไม่มั่นคงของพนักงาน
อืม
ฉะนั้นพนักงานก็อย่างอย่างที่พี่เกดบอกนะมาทำงานแบบมาวันจันทร์ก็มาแล้วก็ทำให้เสร็จอย่างเงี้ยคือความไม่มั่นคงพวกนี้มันก่อเกิดในใจของพนักงานสิ่งที่เจ้านายเขาทำไม่รู้จะทำยังไงเลยก็คือ
อืม
encourage ก็ไม่ได้เนาะคือจะ encourage ด้วยสถานการณ์มันก็เห็นอยู่ว่าจริงๆแล้วมันไม่มั่นคงไม่แน่นอน
อืม
สิ่งที่เจ้านายทำแล้วก็สิ่งที่นุ้ยเข้าไปช่วยคือให้เขายอมรับกับการเปลี่ยนแปลง
อืม
แล้วสามารถตั้งเป้าหมายเล็กๆของตัวเองเพื่อทำให้เป้าหมายของเรานั้นเป็นประโยชน์กับสิ่งที่ทำอยู่
อ่า
และจะทำให้พอเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นประโยชน์เขาจะเริ่มมั่นคงในใจ แล้วเขาจะเริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้
อืม อืม
แต่เขาจะอยู่รอดได้หรือไม่อยู่ที่ความมั่นคงของเขาในการทำเป้าหมายแต่ละเป้าหมายเล็กๆให้สำเร็จ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่นุ้ยเข้าไปช่วยเนาะแล้วทำให้ให้ให้ ให้พี่ manager ละกันเขาได้ถ่ายทอดหรือว่านำพากลุ่มของทีมไปเป็นแบบนี้ซึ่งพอแต่ละคนได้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 
อืม
tasking เล็กๆนะของตัวเองแล้วทำได้ให้ถึงเป้าหมายได้อะค่ะมันก็เลยทำให้ทุกคนอะเหมือนมีไฟมากขึ้น
อ่า
รู้ว่ามาแล้วทำอะไรแล้วจะได้อะไรแล้วมันมั่นคงปลอดภัยเพราะอะไร
อืมโอเคค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
แปลว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเอ่อสรุปก็คือเราหนึ่งเราใช้ในเรื่องของการทำให้เขามีเป้าหมายเล็กๆก่อนอ่ะอาจจะไม่ได้แบบเป็นใหญ่โตอะไรแต่ทำให้เขาเห็นเป้าหมายนั้นว่าโอเคหนึ่งมีเป้าเนาะจากการทำงานรู้ว่าทำอะไรไปเพื่ออะไรใช่ไหมคะเราค่อยๆเอ่อสนับสนุนเขา support เขาให้เขาทำสิ่งนั้นสำเร็จแล้วเขาก็จะได้เห็นคุณค่าในตัวเองประมาณนี้ไหมคะพี่นุ้ย
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยและทุกเป้าหมายเล็กๆสำคัญมากๆเลยพี่เกดเพราะว่าทุกเป้าหมายเล็กๆมันถูกหล่อหล่อหลอมเนาะให้เป็นเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นได้มันคือความเติมความมั่นคงหรือความมั่นใจขึ้นได้เรื่อยๆอ่ะพี่เกด
อ่า อืม อืม อืมอืมโอเคน่าสนใจมากเลยค่ะทีนี้ค่ะเอ่อเวลาเราพูดถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายอย่างเงี้ยองค์กรหลายๆองค์กรอ่ะมักจะพูดว่าฉันอ่ะมีแค่เป้าหมายองค์กรก็พอแล้วฉันไม่เห็นต้องสอนให้พนักงานอ่ะมีเป้าหมายของตัวเองเลยแล้วก็กลัวว่าถ้าพนักงานมีเป้าหมายตัวเองพนักงานจะลาออกค่ะพี่นุ้ย
อืม อ่าอ่าอ่า
เอออย่างเงี้ยมันยังไงดีคะพี่นุ้ย
นึกว่าความคิดนี้เป็นทุกหลายองค์กรเหมือนกันเนาะหลายองค์กรมีคำถามอย่างนี้บอกว่าวิถ้าเกิดให้เขามีเป้าหมายส่วนตัวแล้วอะแล้วเกิดมันไม่ใช่ขึ้นมาล่ะทำยังไงอะเขาก็จะลาออกอะไรเงี้ยเนาะนุ้ยเชื่อว่าแบบจริงๆแล้วอะคือถ้าคนจะลาออกมันก็ออกเนาะ
อืม อืม
ก็ลาออกอยู่ดีเนาะแต่การที่ทำให้เขามีเป้าหมายที่ชัดขึ้นน่ะนุ้ยว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราในฐานะองค์กรเนี่ยสามารถ retain คนที่มีประสิทธิภาพจริงๆมีความต้องการจะทำงานเพื่อให้
อืม
ตัวเองเติบโตด้วยและองค์กรเติบโตได้ด้วยเนี่ยจริงๆนุ้ยว่าตรงนั้นมากกว่าฉะนั้นนุ้ยว่าจริงๆแล้วสิ่งที่นุ้ยจะบอกกับเอ่อ
อืม
manager หรือผู้จัดการหรือหรือหรือผู้บริหารส่วนใหญ่ก็คือว่าเรายังอาจจะไม่ต้องกังวลว่าถ้าเขามีเป้าหมายส่วนตัวแล้วแล้วเขาจะอยู่กับเราไหม
อืม
เพราะว่าการที่เขาจะอยู่กับเราไหมเนี่ย มันคือการที่เราพยายามเชื่อมโยงเป้าหมายเขาให้สอดคล้องกับองค์กรมากกว่า
อ่าน่าสนใจค่ะพอพี่หนุ่ยพูดแบบนี้เนาะเกดแชร์นิดนึงก็คือว่า ในทางงานวิจัยอ่ะเขามีงานวิจัยที่บอกด้วยว่าถ้าพนักงานมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะมันจะลดปัญหา burnout ได้ด้วยนะอ่าอันนี้หนึ่งนะคะสองคือพนักงานเนี่ยที่มีประสิทธิภาพเมื่อกี้พี่หนุ่ยบอกว่าถ้าเขามีเป้าอ่ะเขาจะมีประสิทธิภาพใช่ไหมซึ่งพนักงานที่มีประสิทธิภาพก็เปรียบเสมือนพนักงานที่เป็น
อืมอืม
ถ้าองค์กรคือร่างกายเนี่ยก็คือพนักงานคนนั้นจะเหมือนกล้ามเนื้อที่แข็งแรง
ใช่ใช่
อ่าเขาจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเหมือนองค์กรมัน lean ขึ้นน่ะ
ถูกถูก
ถูกไหม productivity มันก็จะดีขึ้นถูกไหมคะ efficiency มันก็ดีขึ้นด้วย
ใช่
ทีนี้พี่นุ้ยพอจะแชร์เทคนิควิธีการได้ไหมคะว่าสมมติวันนี้เกดเป็นหัวหน้าแล้วเกดอยากจะไปเริ่มลองคุยกับน้องสักคนนึงให้เขามีเป้าหมายอย่างเงี้ยพี่นุ้ยแชร์ได้ไหมคะว่าเราทำยังไงได้บ้างเอ่ย
ถ้าง่ายๆเลยเนาะพี่เกดเนาะก็อาจจะเป็นการชวนทำวงล้อชีวิตเนาะซึ่งมันอาจจะเป็น
อืม
ละเอียดก็ได้หรือว่าเป็นอาจจะเป็นคร่าวๆก็ได้เนาะเช่นในมิติของการงานการเงินสุขภาพความรักความสัมพันธ์อย่างนี้ก็ได้เนาะก็ชวนทำไปนะคะแล้วก็ให้เห็นถึงว่าจริงๆแล้วเออให้เขาประเมินตัวเองก่อนก็ได้นะว่าถ้าตอนนี้ในแต่ละมุมในในในฐานะเรื่องเรื่องมิติเรื่องงานเนี่ยเราคิดว่าเรามีความพึงพอใจกับงานเท่าไหร่
อืม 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 อื
แล้วถ้าเราเห็นว่าบางคนยังไม่รู้เลยเนาะว่าจริงๆแล้ว
ม
burnout burnout เนี้ยจริงๆแล้วเราอาจจะพอมานั่งคิดดีๆเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นขนาดนั้นเนาะพอให้ประเมินด้วยตัวเลขอะค่ะมันอาจจะเห็นชัดนะว่าอ๋อจริงๆแล้วความพึงพอใจเออก็ได้เจ็ดนี่นาเงินก็ยังดีอะไรก็ยังดีเออก็อาจจะมีความเบื่อนิดหน่อยอะไรเงี้ยพอเห็นตรงนี้ปุ๊บเราพาต่อเลยว่าถ้าสิบเราจะเป็นยังไง
อืม อืม อ่า
และหลังจากนั้นเนี่ยในในส่วนของของของหัวหน้างานเนี่ยก็อาจจะตั้งคำถามเล็กๆก็ได้ว่าเออถ้าสมมติถ้าสิบเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงหรอ
อืม
ได้ตรงนั้นแล้วรู้สึกยังไงหรอ
อืม
แล้วถ้าวันนี้จะไปถึงตรงนั้นมีอะไรบ้างที่เราต้องทำสักสองสามอย่างมันก็จะมีหมุดหมายด้วยแล้วมันก็อาจจะกรองลงมาให้เห็นถึงวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายด้วยค่ะพี่เกด
อ่า อ่าอันนี้แบบเด็ดเลยนะ อันนี้เป็นแบบคำถาม coaching เลยกันเลยทีเดียวนะคะ
<laughs> ใช่
จริงๆแบบเอาที่พี่หนุ่ยบอกเมื่อกี้เป็นลองนั่งแบบทำดูเบื้องต้นก่อนก็ได้
ค่ะ ทำเองก็ได้ค่ะอืม
อ่าแล้วก็แบบถ้าได้ผลยังไงก็เดี๋ยวลองไป test กับลูกน้องดูอ่า
ใช่แต่ใช่ดีเข้ามาในคลาสนะคะเราก็จะมีการตั้งคำถามบางอย่างที่ชวนให้เขามองในภาพที่มันลึกขึ้นแล้วก็แล้วก็ชัดขึ้นค่ะพี่เกด
อืม อ่าโอเคขอบคุณค่ะ อันนี้ดีมากๆเลยค่ะพี่หนุ่ยมันเลยทำให้เราเห็นตัวอย่างเนาะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วชีวิตเราไม่ได้มีมิติเดียวแล้วบางทีเราขยับหนึ่งมิติมันก็ส่งผลกระทบกับมิติอื่นๆเช่นเดียวกัน
ถูกค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะคะที่จะมาเริ่มเรียนรู้กับพี่นุ้ยนะคะก็สามารถทักทายกันมาได้นะคะจริงๆแล้วเรามีคลาสนะคะที่เป็นคลาสฟรีสัมมนาหนึ่งชั่วโมงของเราด้วยนะคะในแบบออนไลน์ก็สามารถทักทายเข้ามาเพื่อขอข้อมูลได้นะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะเจอพี่นุ้ยตัวจริงนะคะก็ยินดีมากๆเลยที่ให้มาร่วมคลาสกันนะคะที่มีชื่อว่า
Goal Mastery Mapping ค่ะ
อ่านะคะพี่นุ้ยก็จะพาเราตั้งเป้าหมายทุกมิติเลยค่ะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะก็ทักทายเข้ามาได้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะรายการของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ